เปียก พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ไป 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 ไปแล้วครับ ไปแล้ว เคียงคู่กันกับวิถีชีวิตนะครับนี่ ไปแล้ว มีกล้วยไปฝากพรทิพย์ถุงหนึ่งนะครับ นู่นกระท่อมตายายอยู่นู่นครับ กระท่อมตาและยาย นี่แหละครับ วิถีชีวิตของเราครับ การเลี้ยงช้างกับธรรมชาติ ชาวบ้านจะหาปูหาปลานะครับ หางมปลา อากาศโดยรอบ เล่นมวยไหม เล่นไหม โอ้ เบียด กันยองเบียด เล่นมวยไหม อะไรกิน ซ่องได้กิน ฮะ โอ้ย บาด ถอย อีเราเนี่ย บอยบ่เรื่องนั่นนี่ มาเตือนได้ไหม ไหม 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 นี่จอมหาเรื่องนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก หาเรื่องเราได้ยินเสียง มา อีเราเนี่ย ไม่ ไอ้กล้าบอยเรื่องน่าร่อยยังไง ฮะ ฮะ อี เนาะ เห็นไหม มันจะไม่ดื้อ มันจะไม่ดื้อ มา ไหม รู้ว่าพรทิพย์อยู่นู่นนะครับนี่ มาไปได้ไหม ไหม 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 อี เนาะ เบนมา มา มา อย่าไปหาเรื่องเขา หญ้าเยอะนะครับนี่ หญ้า เฮ้ย เบนมาไหม อี ไอ้ซ่องเด็กโตเลยไหม ไหม มันจะไม่กล้า มันจะไม่กล้า อำลายจุบท่านนะกี่ไหม เบนไหม เย้ เนาะ ปีนี้น้ำลงเร็วมากนะครับนี่ น้ำลงเร็วมาก เพิ่งมกรานะครับ มกรา โอ้ย กระท่อมตายาย สองตายายอยู่นู่นนะครับ กระท่อมแก เสียงนกเต็มเลยนะครับ เสียงนก มา มา ไปนะ อีไอ้ ไอ้จูเน่ นี่ อีน้องนี่ นี่ ไปแล้ว ไปได้ไหมตรงนี้นี่ บุญสูงบุญกัด บุญกัดลง เฮ้ย บุญสูงบุญกัด กัดเอา อีบ กัดเอา บุญกัดไหน ไอ้กัดไหนจริง กัดลง กัดไป บุญกัด กัดเอา กัดไป กัด กัดไป บุกเบิกก่อนครับนี่ บุกเบิกก่อน ดูหญ้าครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ หญ้านี่ หญ้านี่เปรี้ยครับ หญ้านี่แน่นเปรี้ย ผูกข้างในก่อนครับนี่ นี่มีร่ม ตรงนี้ต้องมีร่มนะนี่ มีร่มต้องใกล้น้ำนะครับ ถอย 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 ลง จะลง ตาม ตามลง แอบลง มา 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 ไอ้ที่มานี่ โอ้ย มา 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 เออ เบียดนะ เออ เอา เออ ไป เออ เฮ้ย เออ รอยวัว วัวจะเข้ากินไม่ได้นะครับ เพราะไมยราบเยอะนะครับนี่ ไมยราบเยอะ น้ำเยอะ วัวจะเข้ากินไม่ได้นะ มีแต่หนามทั้งนั้นครับ บูทเราก็ไม่ได้เอามา ต้องบุกเบิกทางไว้ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าง่าย ให้ช้างบุกเบิกก่อน เออ เอา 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 ยี่เนาะ โอ้ย ไอ้จู้ไอ้หมอนี่ เฮ้ย ถอยไป ถอย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ก็รอดยิง เฮ้ย ฮะ เนาะ อี ไม่เลย มาไปนะ มา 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 ผูกเรียบร้อยก่อน มา เบียดนะ เบียดไปเว้ย เฮ้ย เอานะ เอาพี่ใหญ่เข้าหลักก่อนเนอะ ดูหลักดีๆ ก่อน ต้องผูกแบบมั่นคงนะครับ หลักเขา เฮ้ย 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 ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับ ช้างอยู่ในป่า เบสนะมา หาหลักที่มั่นคงก่อน สำหรับพี่ใหญ่ วานมา ส่องให้จริงมา หลักตรงมาตรฐานหน่อยนะครับ นี่ เราเผื่อไว้ เราต้องเผื่อใจนะครับ สำหรับพี่ใหญ่ เห็นไหม เห็นไหม เอา เนาะ เราต้องเผื่อใจสักนิดสำหรับพี่ใหญ่ ช่วงนี้ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ พี่ใหญ่เรา ฮะ หญ้าเต็มอยู่นู่น ต้องดูทางนะครับ เราต้องดูทางไว้ อยู่ในป่ากับอยู่ที่บ้านมันต่างกันนะครับ ช่วงนี้พี่ใหญ่ก็จะสมบูรณ์หน่อย ต้องเผื่อหลักไว้ด้วยนะครับนี่ สำหรับพี่ใหญ่ โอ้โห เราจะจับปลอกไว้นะครับนี่ จับปลอกห่างๆไว้ เผื่อไว้ บางทีเขาไม่ให้เข้านะครับ เวลาตกมัน น้ำมันออกแล้วยาก อันตราย ต้องเผื่อไว้ให้แน่นอนเลยครับ ให้ 100% ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ คืนความสุขให้ช้างนะครับ